ควันหลงรอบรั้วปีศาจแดงหลังพ้นวันปาชัยย่อยยับคาบ้านให้กับไบรตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ประเด็นหลักๆที่ถูกพูดถึงเยอะมากที่สุดหนีไม่พ้นเรื่องของแนวทางการเล่นฟุตบอลของมาคัส แรชฟอร์ดที่ไม่ใช่แค่แฟนบอลไทย แต่ต่างประเทศก็ยังลงความเห็นตรงกันว่า มีความเห็นแก่ตัวสูงมากจนนำพาการเล่นของตัวเองไปสู่ภาวะดันทุลังก่อนจะกลายเป็นหมดสภาพอย่างที่เราเห็นกัน ย้ำนะครับว่าประเด็นนี้ไม่ใช่แค่พวกเราที่คิดกันเพราะแฟนบอลต่างประเทศเขาก็จ้องประเด็นนี้กันจนไฟลุกถึงขั้น IG ของแรชฟอร์ดก็โดนทัวร์แฟนผีลงยับกับชุดข้อความส่วนใหญ่ที่บ่นเขาว่าให้รู้จักเงยหน้ามองหาเพื่อนและหัดจ่ายบอลในจังหวะที่เหมาะสมซะบ้าง ต้องยอมรับนะครับว่าแม้จะไม่ใช่ 100% ที่ทำให้ทีมต้องพ่ายแพ้ แต่ภาพรวมการเล่นของแรชฟอร์ดก็มีผลกับโฉมเกมของปีศาจแดงไม่ใช่น้อยๆ เนื่องจากความคาดหวังดูจะเทไปที่เขาซะมาก และเมื่อเขาทำไม่ได้ก็ย่อมกลายเป็นเป้าโจมตีอย่างช่วยไม่ได้ และเขาเองก็จำต้องก้มหน้ายอมรับในส่วนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปตามระเบียบบนวัย 25 ย่าง 26 ปี นี่คืออีกหลักฐานจากที่เกิดเหตุ ซึ่งชี้เห็นอีกครั้งว่าทำไมมาคัส แรชฟอร์ดยังก้าวไม่ข้ามคำว่าดาวรุ่งไปสู่นักเตะระดับโลกได้สักที ทั้งที่จะว่าไปแล้วก็แจ้งเกิดมาก่อนพวกตัวดังๆอย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้หรือคนร่วมชาติอย่างฟิลโฟเดนด้วยซ้ำความคิดเห็นที่น่าสนใจต้องบอกว่าค่อนข้างหลากหลาย เพราะมันจะมีทั้งฝ่ายที่ตั้งคำถามกับการทำงานของเอริกเทนฮากด้วยการเอาไปเปรียบเทียบบริบทการทำงานกับเดซาบี้ที่เข้ามาทำงานไบรตันในเวลาไล่เลี่ยกันว่าสรุปแล้วกุนซือชาวดัตช์มือถึงกับงานคุมทีมในระดับนี้จริงหรือไม่ เช่นเดียวกับคำถามบางส่วนที่มีต่อภาพรวมทีมว่าจะไปโทษเอริกเทนฮากคนเดียวก็ไม่ถูกเพราะบริบทของทีมมันเน่ามาตั้งแต่ส่วนบริหารที่ไม่ชัดเจนในด้านความใส่ใจต่อทีมทีมนี้อลันเชียเรอร์ตำนานดาวยิงตลอดกาลพรีเมียร์ลีกคือหนึ่งในคนที่แสดงความเห็นชัดเจนว่าเห็นใจในงานที่เอริกเทนฮากกำลังแบกอยู่ ปีที่แล้วเมื่อเขาจัดการเคสโรนัลโดมันคือความโชคดีที่แรชฟอร์ดก้าวขึ้นมารับภาระได้ทว่าตอนนี้ต่างออกไปผมทั้งเสียใจและก็เข้าใจในตัวเขานะเขารู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นในเนื้อสาระของสโมสรแฟนบอลก็รู้ปัญหาของทีมทีมนี้มันมาจากฝ่ายบริหารยูไนเต็ดเป็นทีมระดับยักษ์ใหญ่และใหญ่เกินกว่าจะเอาปัญหาทั้งหมดซุกใต้พรมไว้เทนฮากอาจบอกว่าเขาไม่ได้ผู้เล่นอย่างที่ต้องการแต่เขาก็ใช้เงินไปมากกับผู้เล่นที่เขาต้องการคือถ้าทีมคุณมีผู้เล่นแบบคาเซมิโร่บรูโน่วาลาหรือแรชฟอร์ดมันย่อมสะท้อนว่าคุณอ้างอะไรมากไม่ได้นักหรอกนอกจากว่าคุณทำงานล้มเหลวในการคุมห้องแต่งตัวที่แน่ๆผมคิดว่ายูไนเต็ดมีปัญหาหมกใต้พรมเยอะเกินไปและมันไม่ใช่ว่าจะปิดมิดซะเมื่อไหร่ถือเป็นความคิดเห็นที่ทั้งแสดงความเข้าใจในงานของเอริกเทนฮากแต่ขณะเดียวกันก็ชัดเจนว่าเทนฮากอ้างอะไรไม่ได้กับผลงานที่ล้มเหลวในหลายนัดที่ผ่านมานอกจากมันคือความรับผิดชอบที่เขาต้องยืดอกรับด้วยตัวเองเช่นกันด้านแกรี่เนวิลอดีตกัปตันปีศาจแดงเลือกพูดถึงมาคัส แรชฟอร์ดในประเด็นเรื่องความเห็นแก่ตัวในการเล่นโดยเฉพาะจังหวะก้มหน้ามุดมุดแล้วทำเองหมดทุกอย่างจนลืมไปว่ากองหน้าของทีมคือลานมุดฮอยลุนวิ่งช่องให้จนหัวหมุนโดยแกรี่เนวิลกล่าวว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตหรอกกับเรื่องนั้นผมมองว่ามันคือเรื่องของการที่พวกเขาเล่นร่วมกันไม่มากพอ หรือไม่ก็อาจเพราะแรชฟอร์ดต้องการเรียกความมั่นใจให้ตัวเอง ผมหมายถึงว่าเขาอาจยังไม่มั่นใจว่าเพื่อนใหม่ทำอะไรได้บ้าง ยังไม่รู้เส้นทางการวิ่งของเพื่อน ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาก็จะมองหาเพื่อนร่วมทีมเจอเอง ถ้าผ่านไปเรื่อยๆ แล้วเขายังทำประตูไม่ได้ ที่อยากแนะนำก็คือเขาต้องไว้ใจเพื่อนให้มากกว่านี้ เพราะการเล่นของเขาทำให้เราเสียโอกาสขึ้นนำและมันสำคัญมากกับเกมที่สูสีแบบนี้ ถ้าหากขึ้นนำก่อนก็ปลดล็อกความกดดันได้ก่อน ด้านริชาร์ดเฟย์ทำบทความน่าสนใจ พูดถึง 5 เรื่องข้อดีที่เขามองเห็น จากเกมพ่ายไบรตันเมื่อวันเสาร์ระบุว่า นี่คือการเริ่มต้นซีซั่นที่ยากลำบากของปีศาจแดงอยู่ก็จริง อีกทั้งหลายสิ่งหลายอย่างก็ดูจะไม่ค่อยเป็นใจให้กับทีมของเอริกเทนฮากเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา แต่ริชาร์ดเฟย์ก็ย้ำว่ามันเพิ่งจะผ่านไปแค่ 5 เกมในลีก และมันไม่ได้ชี้วัดว่าทีมที่ทำผลงานแย่ตอนนี้จะกลับมาสู่ซีซั่นของพวกเขาไม่ได้ริชาร์ดเฟย์ใช้คำว่ายูไนเต็ดตกอยู่ในภาวะอันตรายหลังแพ้ 3 จาก 5 เกมในลีก แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่เปลี่ยนแปลงไว วันนี้ไม่ชนะ แต่ถ้าจับทางกลับมาถูกก็สามารถเข้าเบรกชัยชนะได้มาก พร้อมยกตัวอย่างซีซั่นก่อนที่แพ้ช่วงเปิดซีซั่น 2 นัดแรก แต่สุดท้ายทีมของเอริกเทนฮากก็ใช้เกมสยบหงแดงในบ้านตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นซีซั่นที่นำไปสู่การเข้าชิงบอลถ้วย 2 รายการ และการคว้าตั๋วกลับคืนสู่เวทีแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างน่าชื่นชม ทว่าสิ่งนั้นที่ริชาร์ดเฟย์ระบุมานั่นแหละครับคือส่วนที่ยากที่สุด เพราะอย่างเกมต่อไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีงานยากเลเวล100อย่างการไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกในเกมนัดแรกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งเกมนี้ริชาร์ดเฟย์ย้ำเลยว่าคือเกมที่ดีที่สุดในการเรียกโมเมนตัมดีๆของทีมกลับคืนมา แต่ก็ต้องทำได้ด้วยชัยชนะเหนือเจ้าถิ่นแชมป์บุนเดสลีกาที่ขุมกำลังแน่นหนาแบบเต็มพิกัดสุดๆ ขณะที่ประเด็นเรื่องมาคัสแรชฟอร์ดนั้นริชาร์ดเฟย์ใช้คำเปรียบเปยว่า นี่คือผู้เล่นที่เป็นทั้งพรของพระเจ้าและคำสาปในเวลาเดียวกัน เนื่องจากนี่คือผู้เล่นที่มีชุดทักษะครบถ้วนในการคุกคามแนวรับคู่แข่งทว่าจุดที่ต้องปรับแก้ให้ได้คือการทำงานในภาพรวมคำว่าทีม ซึ่งจะทำได้แบบต่อเนื่องและแรชฟอร์ดก็จะเป็นกลไกสำคัญมากในการกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้งของฤดูกาลปัจจุบัน แต่นั่นก็คือคำถามตัวโตสะท้อนกลับมาที่แฟนบอลอีกครั้งว่า เชื่อใจมั่นใจได้แค่ไหนว่าบอลชายเดี่ยวแบบแรชฟอร์ดจะเดินทางสู่จุดที่เกิดสำนึกรู้ คิดได้ว่าต้องเล่นยังไง ให้เป็นประโยชน์ต่อทีมและตนเองได้มากที่สุดคำตอบไม่มีจากบทความของริชาร์ดเฟย์และก็เช่นกันว่าคำตอบน่าจะลอยล่องอยู่ในสายลมไม่มีใครล่วงรู้ ยกเว้นแต่ตัวของแรชฟอร์ดเพียงคนเดียวเท่านั้น ไปต่อที่บทความของซามูเอลลักเฮิร์ตเผยถึงแง่ดีกับเกมบาเยิร์นมิวนิกในกลางสัปดาห์นี้ว่าอย่างน้อยแฟนผีน่าจะได้เห็นหน้าเห็นตาผู้เล่นที่บาดเจ็บกลับคืนมาสู่ทีมอีกครั้ง โดยเฉพาะในรายของเมสันเมาท์โซเฟียนอัมราบัตเช่นเดียวกับคอบบี้ไมนูและราฟาเอลวารานที่อยู่ในข่ายอาจกลับมาเป็นตัวเลือกให้ใช้งานได้ของเอริกเทนฮากในเวลาเดียวกันนี้จุดที่นักวิเคราะห์ต่างประเทศชี้เป้าก็คือ จุดแข็งของปีศาจแดงที่เคยเป็นมา ตอนนี้ดูจะกลายเป็นจุดอ่อนไปซะแล้ว โดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์ กับการจับคู่กันของลินเดเลิฟและมาร์ติเนสซึ่งค่อนข้างดูเหี่ยวเฉาลงไปมากในรายของมาร์ติเนสขณะที่การต้องปรับตัวให้เข้ากับแนวทางประตูใหม่อย่างโอนาน่าก็ถือว่ามีผลไม่มากก็น้อย เพราะความเคยชินสมัยก่อนว่าถ้าพลาดยังหวังพึ่งปาฏิหาริย์การเซฟของเดเคอาได้ มีสถิติหนึ่งโผล่มาว่าซีซั่นนี้ผ่านไป 5 เกมเขาโดนยิงตรงกรอบรวมทั้งหมด 10 ครั้งและเสียไปมากถึง 7 ลูก จนถูกแซวกันขนาดใหญ่ว่าเป็นนายด่านที่ใช้เท้าเก่งแต่ใช้มือเซฟไม่เป็นหนักหน่อยก็ร้องขานเขาในชื่อ3พยางค์ว่าตรงเป็นตุง บทความของลักเฮิร์ตเผยความเห็นส่วนตัวว่าบางทีมันก็ยากเช่นกันสำหรับคนเป็นโค้ชที่ต้องมาปรับแก้หน้างานเรื่องกำลังหลักในส่วนเกมรับของทีมบนช่วงเปลี่ยนผ่านการใช้งานผู้รักษาประตูที่มีแนวทางแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเช่นเดียวกับตัวของโอนาน่าเองก็ถือว่าเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่ในการเล่นผู้รักษาประตูบนแนวทางที่เขาเป็นเพราะเห็นได้ชัดเจนว่าที่ทางการออกบอลของเขาตอนช่วงอยู่อินเตอร์มิลานกับช่วงต้นซีซั่นนี้กับปีศาจแดงนั้นมีแนวโน้มที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก้าวคือสมัยเล่นกับอินเตอร์การออกบอลของเขาเป็นไปในแนวทางคืบหน้ามากกว่าตอนนี้กับปีศาจแดงที่เขาทำได้แค่ถ่ายบอลด้านกว้างซ้ายขวาที่ไม่ได้ส่งอิทธิพลต่อภาพรวมของเกมได้มากนักอย่างที่เขาเคยทำด้านไทโรนมาเชลจากค่ายแมนเชสเตอร์มินิวเช่นกันเขียนบทความในหัวข้อที่ชัดเจนว่าเกมแพ้ไบรตันนั้นจุดที่เอริกเทนฮากหนีความรับผิดชอบไม่ได้ก็คือการเดิมพันด้านแท็กติกของเขาล้มเหลวแบบสิ้นเชิงบทความเริ่มต้นด้วยคำถากถางของฝั่งไบรตันหลังจบเกมว่าพวกเขาจะขอสิทธิ์เล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกสัปดาห์เลยได้ไหมเพราะจะสื่อว่านี่คือเกมที่อยู่ในโหมด super easy มากๆสำหรับพวกเขาจนอยากจะผูกปิ่นโตเตะด้วยตลอดปีตลอดชาติไทโรนมาเชลบอกว่าการแพ้ไบรตันเมื่อวันเสาร์คือหนึ่งใน moment ที่น่าสังเวชใจมากที่สุดสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะมันคือความพ่ายแพ้ที่หมดรูปสภาพมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาโดยเฉพาะในแง่ของเกมในสนามพร้อมทั้งเพิ่มเติมว่าแนวทางฟุตบอลของเอริกเทนฮากณเวลานี้มีแต่เปลือกทว่าหาแก่นสารหลักไม่ได้อย่างเกมกับไบรตันที่เขาตัดสินใจใช้หมากกลางเหลี่ยมเพชรซึ่งหวังจะปิดเกมพื้นที่แคบทว่ากระโดนย้อนสอนจากเดแซบี้ด้วยแท็กติกและคุณภาพในการเล่นของนักเตะที่เหนือกว่านั่นคือแนวทางการถ่ายบอลขยายความกว้างของสนามจนครอบคลุมพื้นที่ชนิดเป๊ะตารางนิ้วของยอดย่าในโรงละครแห่งความฝันและนั่นคือแนวทางแก้แท็กติกที่นำไปสู่3ประตูของไบรตันที่สะท้อนในตัวเองอีกว่ายูไนเต็ดไม่ได้เรียนรู้อะไรระหว่างเกมเลยเพราะเสียประตูในแนวทางเหมือนกันทั้ง3ลูกบอลออกด้านกว้างตบเข้ากลางให้ตัวเข้าทำด้านในเรียกว่าเป็น pattern ที่เดาง่ายแต่ก็ขัดขวางไม่ได้เพราะสิ่งที่ผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดไปในเกมก็คือความเข้าใจและความพยายามในการวิ่งปิดพื้นที่ของสนามที่ดูไปแล้วก็เหมือนการวิ่งไปมามั่วพล่านของมดที่ได้กลิ่นลูกบอลซะมากกว่ายังต้องไม่ลืมนะครับว่าการพ่ายแพ้3เกมจาก5นัดในพรีเมียร์ลีกที่สตาร์ทมาทีมของเอริกเทนฮากเหมือนเสียเกมละ6แต้มในตัวเพราะการแพ้ของพวกเขาทั้ง3เกมเกิดขึ้นกับทีมในกลุ่มหัวตารางอยู่ในข่ายลุ้นพื้นที่ top four ทั้งนั้นและตั้งแต่สเปอร์อาร์เซนอลและไบรตันทีมล่าสุดโดยที่ต้องไม่ลืมอีกว่ายังมีโปรแกรมแข็งรอให้เจอทั้งซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีรออยู่อีกทีมละ2นัดเย่าเยือนซึ่งถ้าผลงานยังไม่ถูกทำให้กระเตื้องกลับมาโดยเร็วเห็นทีหน้าที่การงานของเอริกเทนฮากคงยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่มากกว่าตอนนี้แน่นอนและเมื่อหากถึงตอนนั้นจริงๆเทนฮากจะพบว่าความยากที่สุดของการทำทีมฟุตบอลไม่ใช่การต่อสู้กับทัศนคติของผู้เล่นหากแต่คือการต่อสู้กับความกดดันเวลาที่ผลงานไม่เป็นดั่งใจนั่นต่างหากเรียกได้ว่ามีแต่ประเด็นข่าวที่ไม่สู้จะทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยมากเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงในช่วงนี้แต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็พอจะมีประเด็นอีกเรื่องที่ทำให้แฟนผีพอยิ้มออกได้บ้างเหมือนกันนั่นคือวาระสำคัญการกลับมาลงสนามครั้งแรกในรอบ 20 เดือนของเมสันกรีนวูดดาวเตะเพชรเม็ดงามจากอะคาเดมี่ที่โดนในประเทศไปอยู่กับเคตาเฟ่แบบยืมตัวและได้เริ่มต้นจากมานั่งสำรองเกมที่เคตาเฟ่เปิดบ้านชนะโอซาซูน่า3-2 โดยรายละเอียดนั้นกรีนวูดลงมาในนาที 77 มีเวลาในสนามราว 27 นาทีสิ่งที่เห็นจากเมสันกรีนวูดในแบบที่ไม่เข้าข้างจนออกหน้าออกตาเกินไป อย่างแรกเลยคือสภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยอันนี้ชัดเจน เพราะจังหวะการเล่นยังมีที่แปลกๆ จากคำว่ามืออาชีพไปหน่อยแต่ก็ไม่มากทว่าสิ่งที่ยังคงเป็นลายเซ็นของกรีนวูดคือการตัดสินใจในจังหวะการเล่นที่ทำได้ดีอย่างเคย มีจังหวะได้ครองบอลโยกหลอกพ่อหอมปากหอมคอ แล้วก็เปิดเข้ากลาง จังหวะการเล่นกับลูกบอลอาจไม่เนียนเท่ากับก่อนเกิดเรื่อง แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ถึงขั้นว่าทำให้รู้สึกว่านี่คือผู้เล่นที่ห่างจากสนามไปนานร่วม 20 เดือน จังหวะได้บอลแล้วหันเผชิญหน้าเลี้ยงจี้คู่แข่งทำได้แทบจะเหมือนเดิมเป๊ะ และที่เป๊ะกว่าคือไปไม่ได้ก็ส่งให้เพื่อน นอกจากนั้นคือเขาเป็นจุดเริ่มต้นของเพลย์การเล่นที่นำไปสู่การได้ลูกเตะมุม และจากการเตะมุมนั้นก็นำมาซึ่งประตูชัยของเกตาเฟ่ โดยที่จังหวะเตะมุมดังกล่าวเมสันกรีนวูดก็เป็นตัววิ่งโฉบขึ้นโหม่งเป็นตัวหลอกอีกต่างหาก ด้าน skill การเลี้ยงบอลและความมั่นใจ ให้ความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับตอนยังเล่นในชุดปีศาจแดง ถ้าว่ากันตรงๆแล้วใน part การเล่นบอลเมสันกรีนวูดยังคงตัวตนของตัวเองเอาไว้ได้แทบทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับ ซึ่งถ้ารักษาทรงและต่อยอดกลับไปสู่จุดที่เคยเป็น และพัฒนาจากจุดนั้นได้ต่อเนื่อง ยังไงนี่ก็คือเพชรเม็ดงามที่จะส่องประกายได้สบายๆ ที่แน่ๆมีผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนที่ส่งกำลังใจให้กับเมสันกรีนวูดในการกลับมาลงสนามครั้งนี้พอสมควรเลยทีเดียวด้วยนะครับ อาทิเช่นอามัดยาโลที่อัพ story อิริยาบถหน้าจอทีวีช่วงที่เมสันกรีนวูดกำลังรอการเปลี่ยนตัวลงมาในสนาม เป็นการสะท้อนให้เห็นว่า แม้จะมีบางกลุ่มที่รังเกียจเมสันกรีนวูดจากสิ่งที่เขาเคยทำไว้ และมี digital footprint กำกับในโลกออนไลน์ทว่าในโลกความเป็นจริงก็ยังมีกลุ่มก้อนอีกกลุ่มที่ยืนหยัดให้กำลังใจ และอยากให้โอกาสครั้งที่ 2 ในชีวิต เพื่อให้เขากลับมายืนหยัดในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลอีกครั้งให้ได้อยู่จำนวนไม่น้อยเช่นกันครับ